บริษัทมหาชนจำกัดกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตในฐานะผู้นำด้านบริษัทประกันที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมหรือ Green Insurer เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายด้าน Climate Change and Biodiversity หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายด้านชีวภาพเปิดตัวแคมเปญใหญ่ประจำปี Commit to Climate s e a s o n 4ที่ยกระดับการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนโดยในปี2568นี้ทางบริษัทมุ่งเน้นในเรื่องของอากาศ เนื่องจากมลพิษทางอากาศที่มีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องบริษัทจึงให้ความสําคัญในการฟื้นฟูอากาศบริสุทธิ์ขึ้นสู่โลกของเราเพื่อสร้างสมดุลให้กับระบบนิเวศอย่างยั่งยืนโดยได้รับเกียรติจากคุณเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอนักร้องนักแสดงและ CR i ี f l อินฟลูซอร์ของบริษัทมาร่วมประชาสัมพันธ์และผลักดันแคมเปญดังกล่าวให้กับทุกคน บริษัทกรุงไทยเอ็กซ่าประกันชีวิตนะคะในฐานะที่เป็นบริษัทประกันนะคะที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมหรือ green insurer นะคะเราเดินหน้านะคะที่จะขับเคลื่อนนะคะในเรื่องของนโยบาย commit to climate นะคะหรือว่า climate change และ Biodiversity นะคะซึ่งเ,เป็นการที่เราจะช่วยผลักดันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นการยกระดับนะคะสิ่งแวดล้อมนะคะให้เป็นการเ,าเสริมสร้างระบบนิเวศนะคะอย,อย่างยั่งยืนนะคะโดยในปีนี้นะคะเรามีการเปิดตัวแคมเปญใหญ่นะคะประจำปีนะคะของปี2568นะคะชื่อแคมเปญ Commit to Climate Season ที่4นะคะซึ่งเ,เป็นแคมเปญที่เราได้ทำมานะคะเป็นปีนี้อย่างต่อนเนื่องนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะคะตลอด ในสซีซันที่ผ่านมานะคะซึ่งประสบความสําเร็จมากๆนะ็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยเพราะว่าในแง่ของยอดการเข้าถึงนะคะหรือว่ารีสนะคะคือสูงถึง5้ล้านหกแสนรีสนะคะแล้วก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า8 0 0 0 0ท่านเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ที่สําคัญนะคะในแคมเปญน,นี้เนี่ยเราก็ได้ดําเนินการมาก,กันตั้งแต่ปี2,565แล้วะคะซึ่งในปีนี้นะคะปี2568ค่ะ คอมบิททูไพรเมทนะคะซีซัน4นะคะเราก็เน้นเรื่องของอากาศนะคะเพราะว่ามลพิษนะคะก็มีความรุนแรงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องอย่างพวกเราทราบกันอยู่นะคะทางบริษัทกรุงไทยแอคซ่านะคะเราก็ให้ความสําคัญนะคะที่อยากจะช่วยกันฟื้นฟูนะคะคุณภาพอากาศแล้วก็คืนสภาพอากาศบริสุทธิ์นะคะให้กับโลกของเราแล้วก็เพื่อเป็นการที่จะ สร้างเสริมนะคะระบบนิเวศของเราให้อยู่อย่างยั่งยืนด้วยแล้วก็ที่สําคัญนะคะคอมมิชชั่ a ทรีไคมเมดซีซั่นสี่นะคะเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะจากคุณเต่านะคะสิทธพงศ์เพียงพอนะคะก็เป็นนักร้องนักแสดงนะคะที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะเป็น C.I.Influencer ของบริษัทนะคะที่ก็จะเข้ามาช่วยการประชาสัมพันธ์แล้วก็มาช่วยกันผลักดันแคมเปญนี้นะคะแคมปวิทยทรีไคม์เมดซีซั่นสี่ของเรานะคะให้ทุกท่านนะคะได้เข้าร่วมนะคะในกิจกรรมในการฟื้นฟูสภาพอากาศแล้วก็คืนอากาศ บริสุทธิ์ให้กับโลกของเรานะคะผ่านด้วยวิธีง่ายๆนะคะด้วยผ่านทาง4กิจกรรมของเราะคะกิจกรรมหลักนะคะประกอบไปด้วยนะคะกิจกรรมคลีนแอร์นะคะกิจกรรมเพียวแอร์กิจกรรมกรีนแอร์และกิจกรรมเฟรชแอร์นะคะคซึ่งทั้ง4ี่กิจกรรมนะคะเราก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจาก uh, พันธมิตรของเรานะคะได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรของเราต่างๆนะคะอาทิเช่นนะคะสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครนะคะ กระทรวงพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมพัฒนาทรัพยากรทะเลนะคะและชายฝั่งและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะก็ได้ร่วมงานกับทางกรุงไทยทรากซาประกันชีวิตนะครับมา3ปีแล้วนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ปีที่4นะครับก็ได้ร่วมทากิจกรรมกันต่อนะครับก็ตั้งแต่ซีซันแรกนะครับที่ได้เข้ามาในในกิจกรรมนี้นะครับก็รู้สึกว่า มันจะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่พอได้มาทําจริงเนี่ยสปีที่ผ่านมาเราได้ลงลึกลงพื้นที่จริงทํกากิจกรรมจริงจริงนะครับ,รบก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจริงๆนะครับซึ่งเห็นความตั้งใจของทางกรุงไทยแอดซ่ารประกันชีวิตมากๆนะครับแล้วก็ยินดีมากๆครับที่ได้มาทําในปีนี้ครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับแอร์บรูชันตอนนี้คือคนไทยเนี่ยประสบปัญหากานเยอะมากคนป่วยนะครับเพิ่มขึ้นกว่า116%เลยนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาใส่ใจเร ครับปีนี้ก็เลยจัดเต็มนะครับเรื่อง air pollution เลยนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดตามในที่แฟนเพจ Facebook Heart in Action Volunteer นะครับแล้วก็แฟนเพจเ c e b o o k ตาวเพียงพอครับเราก็จะมีกิจกรรมนะครับเกมสนุกสนุกให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกกันด้วยครับค่ะนะคะก็สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะที่ในแคมเปญนี้นะคะที่เรา ทุ่มเทนะคะใส่ใจนะคะแล้วก็ทำมานะคะตลอดระยะเวลา4ปีนะคะปีนี้เป็นซีซั่นที่4แล้วนะคะก็อยากจะขอให้ทุกท่านช่วยกันมาร่วมกันฟื้นฟูอากาศบริสุทธิ์นะคะกลับคืนสู่โลกของเรานะคะผ่านทางกิจกรรมง่ายๆนะคะที่เราได้พูดไปแล้วนะคะ4วิธีแล้วก็4กิจกรรมนะคะซึ่งประกอบไปด้วยคลีนแอร์นะคะในเรื่องของเพียวแอร์กรีนแอร์และฟร e ชแอร์ค่ะเข้ามาเล่นกันทางออนไลน์ง่ายๆค่ะแล้วก็ เราจะช่วยกันนะคะในแง่ของตัวนี้นะคะแค่คุณปรับโลกก็เปลี่ยนนะคะมาช่วยกันทำโลกให้ดีขึ้นนะคะ Commit to c l i m a t e เคียงข้างคุ้มครองใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะขอบคุณมากค่ะ